สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง คตลิ้นจี่ ลิ้นจี่เป็นพืชที่ชอบอากาศค่อนข้างหนาวเย็น ผลมีรสชาติหวานอร่อย โดยเฉพาะพันธุ์จักรพรรดิถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่มีชื่อเสียงมากเลยทีเดียว ส่วนคตลิ้นจี่นั้นจะเกิดขึ้นได้สองลักษณะ คือเกิดขึ้นที่เมล็ดของลิ้นจี่และเกิดเป็นคตที่ผลของลิ้นจี่ทั้งลูกเลย คตชนิดนี้จัดได้ว่าหายากยิ่ง นานทีปีหนจึงจะได้เจอเข้าสักชิ้นหนึ่ง ถือกันว่าเป็นของวิเศษที่สวรรค์ประทานลงมาให้กับผู้ที่มีวาสนาได้ครอบครอง อานุภาพของคตลิ้นจี่นั้นจะเด่นทางด้านโภคทรัพย์ ความเจริญรุ่งเรือง เป็นเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์กับผู้ที่ครอบครอง และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ